โอ้โห
โอ้โห
โอ้ยเจ๋งว่ะโอ้โห
โอ้โห อยากเห็นนะดิอยากเห็นนะดิ
นะ ไม่ดูหรอกไปปิดกล้อง
ไม่ดูไม่ดู ของคุณอะไร
ชิ้นนี้จากคุณพิรมพรครับผม
อ๋อ
พี่ไม้
ไม่ใช่ Fortune Sundown Saint Candle Sundown Lily of the Valley
เฮ้ย
After Rain อุ้ยแสดงว่าต้องมีเทียนมีกลิ่น
มีจดหมายปะ
เฮ้ย เจ๋งมากอุ้ยหอมมาก
After Rain the best ขอบคุณคุณพิรมพรนะครับ
ขอบคุณนะครับหอมมาก
ได้ใช้แน่นอนแหละน่ารักน่ารักมาก
เจ๋งอ่ะ
ชิ้นต่อไปคุณสินีพรเอี่ยมสะอาด
อ่ะชิ้นต่อไป
ว้าวน่ารักมากเขียนจดหมายน่ารักมาก
เฮ้ย
ผู้เขียนจดหมายเป็นแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นป่ะแนว
เขียนแนวตั้ง
ขอให้คชาสุขภาพแข็งแรงจิตใจแจ่มใสมีเงินใช้ไม่ขาดมือประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจมีคนเมตตาพบในสิ่งที่ใช่หวังว่าจะได้เจอกันกับแฟนๆในเร็ววันฮัลโหลปูน
ตั้ง เนี่ย
ที่
คุ้นมากเลย
ใน stream
ใน IG เจอบ่อยจำได้ตั้งแต่กูยังไม่เข้ามหาลัยจนกูจบ
ใช่ใช่
เฮ้ย
นะ อุ้ยน่ารัก
เอ้
อ๋อเป็นกระเป๋าตัวเค
ย เอาไว้เก็บเหรียญปังคุง
เก็บอะไร
มาร์คฮาโลวีนน่าจะมาร์คหน้าแหละแต่แบบเป็นธีมฮาโลวีน
อ๋อมากูได้แปะหน้าเหรอ
เชดขนมเนื้อวัว
ขนมเนื้อวัวเป็น
อ๋อไม่ใช่ขนมอันนี้เป็นโมเดล
มันคืออะไรอะ โมเดลวัวเหรอ
โมเดลที่เป็นเครื่องในวัวโคตรน่ารักที่เคยเห็นอยากสะสมอยู่ตอนแรก น่ารักโคตร
อยาก
ขอบคุณครับแล้วก็ผ้าเช็ดแว่น
เฮ้ย
ขอบคุณฮะน่ารักน่ารักขอบคุณนะครับ
ชอบอ่ะ
ขอบคุณนะครับ
โอ้ย
น่ารักมาก
โอเค ชิ้นนี้ของคุณนารีรัตน์แก้วกลุ่ม
เฮ้ย
มีความสุขมากๆนะครับพี่คชาขอให้มีแต่รอยยิ้มในทุกวันสมหวังประสบความสำเร็จทุกอย่างดูแลสุขภาพด้วยนะคะรอลุ้นว่าจะได้ใช้ไหมหวังว่าจะชอบ
ว้าว เฮ้ย เจ๋งสัน
ได้แล้ว
เจ๋งสัน
ไม่ใช่ชอบคนน่ารักอ่ะ
ไปดูไปดูกล้องดู
มันเหมือนหน้าใครสักคนหนึ่ง
สัตว์เฮ้ยเพิ่งนึกได้
เหมือนจริงพ่อหาพ่อหา ผมโตขึ้นอยากเป็นนักร้อง
นักร้อง ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับน่ารักโคตร
ใช้นะ น่ารักแม่ก้อยน้องฟ้าใส
ว้าวโว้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 
ช่วงนี้โควิดหาซื้อของยากกว่าปกติออกไปไหนไม่ได้เลยแต่ให้แต่ปากกาการ์ตูนมา2 ปีแล้วแต่ยังไงก็ยังอยากให้ของพี่คชาอยากมาอวยพรวันเกิดให้พี่คชาด้วยปีนี้ขอให้พี่คชาสุขภาพแข็งแรง มีความสุขมาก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 ขอให้ทุกวันเป็นวันดีมีงานมีเงินเยอะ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 ขอให้ได้ร้องเพลงให้แฟนๆฟังบ่อยๆบ่อยๆให้ได้ทำสิ่งตัวเองมีความสุขดูแลตัวเองดีๆจากแม่ก้อยน้องฟ้าใสปีนี้ม.2 แล้วนะ
ว้าว้
โอ
ตั้งใจเรียนนะเรามีปากกาที่เราจะได้ใช้กันในสำนักงานบาร์เทอร์เราแล้ว
ว้าว
โอ้ยเป็นปากกาลูกการ์ตูนด้วยเหรอน่ารักโคตรขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับคุณอาชัยรัตน์ส่งมา
โว้
อ๋อใช่คุณอาไทยรัฐเจอบ่อยใน
เอาเดี๋ยว
stream
Happy Birthday to คชาอวยพรกันมาเป็น10 ปีแล้วก็คงคล้ายๆเดิมสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้มีไฟมีมุมมองในการผลิตงานเรียนรู้และจัดการจุดอ่อนของตัวเองให้ได้
โอ้
ว้าวดี
เดี๋ยวพี่ขอกล่อง
โหอวยพรโคตรเฟี้ยว
เปียว
อวยพรแบบ
เป็นกำลังใจให้เสมอสุขสันต์วันเกิดค่ะแม้ผลงานปัจจุบันของคชาจะ
เดี๋ยวพี่เอากล่อง
ไม่มีให้ติดตามแต่ยังอยากดูไลฟ์อยากพูดคุยกับชาแบ่งเวลามาคุยกับแฟนที่ไม่ได้ดูเกมบ้างนะคะอ๋อพี่จุ๊บ
อ๋อเอาพี่จุ๊บเหรอ
พี่จุ๊บพี่จุ๊บพี่จุ๊บไม่ต้องห่วงครับผมจะแวะเวียนกลับมาเรื่อยๆอยู่แล้วเอง
กางเกงอุ้ยน่ารักโคตร พี่จุ๊บขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับพี่จุ๊บ
ผมไม่ได้เจอพี่จุ๊บนานมาก
พี่เอ
พี่เอสุภัทราสาย
ครับไปตัดเสื้อบอลกับพี่ไหม
ตัดสมัครครับ
พี่เอค่ะ
เออะไรครับ
เอสุภาชราใส ตัดเสื้อบอลกับพี่ไหม
มีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงปีที่ผ่านมาเจอกันน้อยมากขอให้สถานการณ์ดีขึ้นแล้วจะได้เจอกันบ่อยๆนะครับเป็นกำลังใจให้คุณต่ายเมโลดี้ครับผม
โอ้ ตายเมโลดี้
เอ้ยผมอยากจะบอกว่าผมมีสีส้ม
ว้าว
ตอนนี้ได้อีกสีหนึ่งแล้ว
ใช่เหรอ
เฮ้ยเสื้อโต
ไม่รู้ว่าเรามาจากโคโนฮะโอเค
เย้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ
ผมครับโอ้
ชิ้นนี้ Happy Birthday to คชาสุขสันต์วันเกิดเป็นผู้ใหญ่อีก1 ปีแล้วนะขอให้ปีนี้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เป็นโควิดคิดสิ่งใดสมปรารถนาทำอะไรประสบความสำเร็จปีนี้ยังไม่ได้เจอแต่ติดตามมันผ่านทางหน้าจอ
ครับ ครับ ครับ
ทาง stream ต่างๆอยากบอกคชาว่าถ้าคชาทำอะไรมีความสุขทำเลย
ครับ
ไม่ต้องคิดหรือกังวลอะไรมากส่วนพี่จะคอย
ครับ
support อยู่ตรงนี้
ครับผม
ไม่ไปไหนแน่นอนถึงจะยังไม่ได้เจอขอให้คชารู้ว่าเป็นห่วงคิดถึงอยู่ตลอดคิดถึงภูมิเมลปาร์ตี้จัง ช่วงนี้ป่วยเป็นโรคซับจางเล็กน้อยถึงปานกลางเลยขอหยุดส่งดาวสักพักไม่มี
ไม่เป็นไรไม่
โอ้ยไม่เป็นไร
ปัญหา
เป็นอะไร
ครับมา
มา
ครับ
ดูกัน
ดูแค่ด
แค่มาดูก็พอู
ส่งพี่ซูฝากให้พี่คชาดูแลด้วย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
พี่สู
เฮ้ย
แกะกันต่อเลยนะ
โอ้โห
เฮ้ย
ไปแล้ว
โหน่ารักโคตรน่าร
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวเขาดูหน่อยครับขอดูหน่อย
ัก อุ้ยมีรูปรวมด้วยน่ารัก
เป็นเหมือนแบบกาชาปองอะ One Microphone Mystery Case
เฮ้ย
มันคือโอ้ยตุ๊กตาเหรอ
เฮ้ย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 
อุ้ย
เย็ดโล
ใครอ่ะ
น่าจะจีซู
โอ้ น่ารักโคตร
โอ้ยน่ารัก
เขาดูหน่อยเฮีย
ว้าวต้องเดี๋ยวเราต้อง
โอ้
ไปหาข้อมูลดูว่า
เออไม่รู้อะว่าอันนี้คือใครเป็นใคร
ใช่ใช่
คนชอบแพ็กเกจเขามากเลยฮะแพ็กเกจเขาแบบ
น่ารักมากเลยขอบคุณครับ
น่ารักโคตร
โอเคพี่เอียดอีกหนึ่งกล่องที่เขาบอกมีชุดอ๋ออันนี้หมวก
ก็น่ารัก
เฮ้ย
โหเยอะมากเยอะมากมาทุกหน้ามาทุกหน้าขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ครอบครัวมีความสุขประสบความสำเร็จเป็นอะไรที่ตัวเองต้องอยากเป็นและครอบครัวและน้องๆคนติดตามอยู่อ๋อมาได้ติดตาม stream ทุกครั้งไม่ใช่ปัญหาเลยครับ
ครับผมยังไงมาแวะเวียนมากันได้ครับ
ขอบคุณนะครับนี่ก็จะเป็นกางเกงพี่เอียดบอกว่าไม่รู้ไซส์กางเกงใส่ได้ไหม
โอ้โหยืดขนาดนี้แน่นอนครับ
ยืดงี้ต้องใส่ได้แหละครับ
สบายสบาย
มีอีกนี่ผมมีจดหมายยังไงก็ติดตามให้กำลังใจชาบางคนมีความสามารถ
ครับ
อยากให้คชาภูมิใจในสิ่งที่เป็น
ครับผม
ปีนี้31อ๋อฉันอ่านย้อนหลังมาข้างหน้าหมดเลย
อ๋อ
เอากำ
แต่การ์ดสวยนะการ์ดเป็นรูปเหมือน
การสวย
เออการ
lollipop
ขอบคุณครับ
เป็นไอ้นี่
ว้าว
ว้าวหมวก
น่ารัก
เหมือนเสื้อแบบไพเรตแล้ว
เสื้อเฟี้ยวคอวีจีน
โอวีจีน
เอาวีจีน
ขอบคุณนะครับพี่เอียด
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับโอ้
สำหรับโอ้ส่งมาให้2กล่องเลยอ่ะคุณ จุฬาทิพย์อมรเพชรสถาพร
โอ้โห
ชื่อคุณจังเลยอ๋อคนที่ได้รางวัลปะ
ใช่
จำนามสกุลได้อะไรอมรเพชรสถาพร
เภสัชใช่เพราะว่าในนี้เป็นยาหมดเลยครับ
ใช่ใช่
เฮ้ย
ใช่เหรอโอ้โหเป็นยาจริงด้วย
ใช่จริงๆครับ
สวัสดีปีใหม่นะพี่คชาขอให้พี่คชามีความสุขมากๆไม่ว่าจะปล่อยผลงานอะไรผลิตคอนเทนต์แบบไหนพี่โปที่มีเวลาน้อยนิดคนนี้จะติดตามดู1ยอดไลค์1ยอดวิว1ยอดแชร์1ยอด Subscribe
ครับ
หวังว่าให้พี่มีความสุขและสนุกกับสิ่งที่พี่เลือกของขวัญที่ส่งมาคือไม่ได้เตรียมอะไรเลยหนูอยู่ในช่วงเริ่มงานใหม่ไม่มีเวลาจะเตรียม เลยเอาของขวัญชิ้นนี้มาให้แทนความห่วงใยอ๋อ พักผ่อนเยอะๆยิ้มเยอะๆเวลาที่ฝนซาเราจะกลับมาพบกันเอ๊ะคุ้นๆไม่สัญญาว่าจะไปหาเพราะกลัวรักษาสัญญาไม่ได้แต่ถ้าหนูไม่ติดอะไรแล้วจะพยายามทำให้ว่างโอเคครับขอบคุณครับ
เอ๊ะ ในเพลง
ขอบคุณมากครับ
สาลาโอสถ
สาลาโอสถ
โอ้โหเป็นวิตามินครับ
อ๋อ
บำรุงบำรุง
แคลเซียม plus
ว้าวขอบคุณนะครับผม
กันแดด ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
อาราโมอโรมา
เฮ้ยจ้า
เอ้ย
จริง
ชื่อทำไมชื่อเท่จังเลยครับ
อ๋ออาราโมอโรมาคือแบรนด์เหรอ
อ๋อเหรอ
ขอให้เป็นเด็กดีของมาม้าอายุ31ดูแลสุขภาพด้วยนะหนูส่งเสื้อกับการ์ดแนบไปอีกกล่องแล้ว
อ๋อ
เปิดฟัง playlist ที่ส่งไปให้ด้วยนะคะเทียนเทียนเทียน
กล่องไหนแล้วเนี่ย
โคเทียน
เทียนหอมเทียนหอมเทียนหอม Midnight Hot Chocolate
เฮ้ย
เฮ้ยกูว่าแล้วทำไมติ๊กกำลังจะบอกว่าเคนดมกล่องอ่ะไม่อยากคิดเองว่ามันคือช็อกโกแลต
อุ้ย
หวานเจี๊ยบ
ขอสักทีนึง
ขอบคุณนะครับชิ้นต่อมา
กาแฟ
และอ๋อหน้ากากครับผมใช้แน่นอนได้ใช้แน่นอนช่วงนี้
เลโก้เหรอ
ใช่สุขสันต์วันเกิดคชานนทนันคุณนนทนันครบ31แล้วแต่หน้า20เสมอไว้ปีที่แล้วได้มีโอกาสแต่งเพลงให้คุณแล้วก็ส่งเป็นของขวัญเป็นเสื้อคลุมลายฮิปโปจำได้ครับผมคิดว่าจะเป็นปีสุดท้ายแล้วเพราะอยากจะเจอกันแบบตรงๆมากกว่าไม่อยากเจอกันผ่านโซเชียลใช่เหมือนกัน
อ่า
เหมือนกันครับ
อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าปวดหลังแข็งแรงแข็งแรง ขอให้คุณสดใสเหมือนสายคล้องแมส
อ๋อนี่คือสายของแมสเหรอ
เอ้ยเจ๋ง
อุ้ยน่ารักโคตร
ขอบคุณที่เป็นพลังบวกทั้งที่มีแต่เรื่องไม่ค่อยดีตอนนี้ขอบคุณที่มา stream มาลงคลิปบ่อยๆขอบคุณนะครับคุณเรนนี่
เจ๋งว่ะ
ขอบคุณมากครับ
โอเคต่อมาชิ้นนู้นครับซ้ายมือ
อุ๊ย
เฮ้ยคนน่ารัก
น่ารัก
เฮ้ย
ทำแบบข้างในมายังเปิดไม่ได้นะจ๊ะมีอะไรดูก่อน
ห้ามห้ามห้าม
เจ๋งว่ะ handmade
อุ้ยอุ้ยสวยอ่ะ
ไหนไหน
แปะเองหมดเลย
ใช่
โอ้
May the joy that you have spread in the past come back to you on this day wishing you a very happy birthday ปีนี้ก็3 บวก 1เท่ากับ4ขวบ
โอ้โห
ขอให้มีความสุขมากๆ ปล่อยผลงานมาให้โปรตามเยอะๆนะ ไม่ว่าจะอะไรก็คอยเป็นกำลังใจสนับสนุนไม่ได้เจอนานมากล่าสุดตั้งแต่แฟนโทเปียหวังว่าจะได้เจอเร็วๆ
ครับผม ครับ
ขอบคุณ
ว้าว
ขอบคุณครับ
โอเคมา
อ้าววันนี้น่ารัก ที่ติดโทรศัพท์รูปบูทะ candle อีกแล้วครับผม
โอ
นี่เป็นเทียน
้กลิ่นอะไรกลิ่นชื่อกลิ่นอะไร
moonlight ครับผม
Moonlight
อืมรูปอะไรอ่ะ
ไม่รู้อะมา ดุงดง
ไอ้ดง
ไอ้ดุงมาทำอะไรนี่ลูก
ไอ้ดง
อุ้ยน่ารักดุงดุง
ไอ้ดง
ดุงดุง
จัดไป
ถึงน้องกระชามีความสุขมีแต่เรื่องดีๆเข้ามายิ้มรับเมื่อมีปัญหาและฝ่าฟันมันไปได้แบบเชลเชล
ครับผม ครับผม
อะไรที่ตั้งใจไว้ขอให้สมหวังสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้สำลักความสุขขอให้ทุกข์กระเด็นขอให้เห็นรอยยิ้มขอให้อิ่มความรักขอให้หนักเงินทอง
ขอให้ทองมาดี
ถ้าทำอะไรให้คุณเคืองใจถือโอกาสขอโทษมาณที่นี้จากพี่เจี๊ยบกนิกา
ว้าว
มากครับพี่เจี๊ยบ
คีมิซุโนะ
น่ารักขอบคุณครับ
ว้าว
น่าคุมเหรอ
ขอบคุณนะครับ
โอเค
แล้วก็
พวงกุญแจ
คีเชนกุญแจขอบคุณนะครับผม
ว้าวโอเคครับต่อไป Space Boy
Happy birthday may your life be colorful
yeah
โอ้ยน่ารัก ซ้าง ตัมโบ้เหรอขอบคุณนะครับ
สวยจริงครับไม่ดู
เป็นน้องช้าง
น้องซ้างคุณพรัญญาชัยชนะมงคลส่งมาให้นะครับ Happy birthday to คชานนทนัน Wish you all the best you deserve everything happy you already had
ว้าว
me at hello always beside you love you นะครับพี่คชา from Kitty Cat
โอ้
น่ารัก
เคสโอเปอร์เฮ้ยสวยตัวนี้สวย
Abstract
โอเค
ขอบคุณนะครับ
สวยครับสวย
นี่มาด้วยกันใช่ไหม
ชิ้นนี้จากคุณไพบูลย์โอ้แก้วน่ารักมาก
พี่
จอกศักดิ์สิทธิ์
ของพี่ไพบูลย์
ขอบคุณครับพี่ไพบูลย์ไม่มีโอเคครับคุณดวงสมร
โอ้คอนแทคเลนส์ครับผม
ครับ
รายวันหนึ่งคู่
สุขสันต์วันเกิดนะครับน้องชาขอให้โชคดีมีชัย
โชคชัยมีวัว
ที่สิ่งใดขอให้สมปรารถนาของขวัญที่ส่งมาเป็นจี้หยกรูปม้าราศีมะเมียหยกเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ร่ำรวย
โอ้หยกเลยเหรอ
มีความโชคดีชีวิตมีความสุขสมบูรณ์ม้าตามตำราจีนเป็นสัญลักษณ์แห่งความรวดเร็วทันใจ จี้หยกรูปม้าความสำเร็จแบบรวดเร็ว
ครับผม
รักเสมอดวงสมรนะพี่ชัยไพศาลหยก
รักเสมอดวงสมร
อ๋อเขาชื่อหยกด้วยเหรอ
ใช่
โอ้
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากครับ
มาครับกล่องต่อไป
นี่ครับ
FPS ปลอน้องหวังว่าพี่จะชอบของขวัญที่ส่งมาให้รอวันจะได้เจอเห็นลุงใช้ของที่ให้ไปนะคะอยู่ด้วยกันเป็นนานรักน้ำพริกกากหมูอร่อยมาก
โอ้ขอบคุณครับ
Happy Birthday คุณนนทนันท์ขอให้มีความสุขมากสุขภาพร่างกายแข็งแรงพลังเพิ่มขึ้นเยอะๆขอบคุณครับ
ได้ครับ
อ๋อเป็น accessory แต่งตัวหมดเลย
ใช่กำลังจะบอก
สร้อย
พวกต้มหู
ใช่ครับ
เฮ้ยเฮียมึงต้องชอบว่ะ
โอ้วันนี้สวยมาก
เรื่องนี้สวยสีดำสวยมากครับ
ใช่ครับ
สวยมาก
ขอบคุณนะครับ
สวยโคตร
เอาไว้ได้เห็นแหละได้ใส่แหละ คุณพรสุรี
เปิดแล้ว
วันเกิดก็ต้อง happy เป็นประเพณีรู้ไหมทุกๆ ปีก็ happy แล้วก็ขอ happy ตลอดไปมีแต่เรื่องราวดีๆสดใสเข้ามาในชีวิตสุขสันต์วันเกิดนะครับพี่ดีทำดี
ว้าว
เป็น ความสุขตลอดไปรักปัปเปิล
อ๋อเปิ้ล
อ๋อมาเปิ้
ปัปเปิล
โอ้ดูการครับ
ล ว้า
โอ้โห
เสื้อโคตรดุไม่เหมือนถุงเลยเสื้อโคตรดุ
หลังเสื้อ
เสื้อเถื่อนจัด
สวยเลยเป็นเสื้อ
แขนขวาสักสูง สวยขอบคุณครับ
ยืดก่อนแล้วก็อันนั้นมันแกะง่าย
คุณจารุวรรณ
เฮ้ย
อุ้ยหมวก
ประชาบาเทอร์
เฮ้ยจริงเหรอหมวกใครเอาไปได้เลยเหรอ
อุ้ยใช่เหรอ
สุขสันต์วันครบรอบ31วันเกิดครบรอบ31ปีขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยยังติดตามอยู่เสมอฮิปโปตจว
ครับ ครับ อ๋อพี่โปต่างจังหวัด
ต่างจังหวัด
อันนี้เราจะได้ไปติดเล่นกันอย่างสนุกสนาน
ว้า
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ว้าวให้
หมู
เนี่ยลองให้
หมวกน่ารัก
น่ารัก
กล้องดูลองให้กล้องดูหมวกคนน่ารักอ่ะ ผมเรียกมึงใส่
ชิ้นต่อมาส่งมาจากสตูดิโออ่ะว้าวเป็นเสื้อครับผม
แต่ว่ารูปอะไรดีกว่า
รูปอะไรไอ้สัตว์ ขอโทษนะครับ
ปักโควิดอุ้ยสวยอ่ะ
เฮียตัวนี้สวยว่ะ
สวยเลย
ถูกใจว่ะตัวนี้
เฮียตัวนี้สวยว่ะไอ้สัตว์
อุ้ยสวยอ่ะ สวยเลย
เสียงนักคอมลายมาเลย
โอ้โหขอบคุณมากครับ
เฮ้ยตัวนี้สวยจริง
น่ารักน่ารัก
โคตรสวยเลยฮะ
สวยเลยอ่ะ
สวยว่ะ
โอเคชิ้นต่อไป
ขยะไหม
พี่ปุ้มอันนี้พี่ปุ้มแน่นอนคุณหทัยรัตน์
เฮ้ย เฟี้ยวเลยอะ
อุ้ยอู้จดหมายอันเบอร์เริ่ม
ดีใจที่มีโอกาสอวยพรอีกปีนานมากที่ไม่ได้เจอกันแบบตัวเป็นๆเดี๋ยวได้เจอกันแน่นอนเพราะเรารอได้รอเก่งเรายังอยู่ตรงนี้ยังส่งความรู้สึกดีและพลังงานบวกให้พี่คชาขอบคุณครับหวังว่าพี่คชาจะได้รับความคิดถึงที่ส่งมาให้รักมากพี่ปุ้ม
ครับ
ใส่ชุดด้วยนะขอบคุณครับพี่ปุ้ม
ครับผมไหนหัดมาดูแพ้เลยนะ
ขอบคุณครับพี่ปุ้มอุ้ยน่ารักโคตรอันนี้กางเกง
กางเกงด้วย
ลายคลาสสิกจัด
อุ้ยกางเกงขายาวนี่เงี้ย
อ้าวสบายละฉันคุณบุญดา
คุณปุ้ม
บุญนัดดา
วันเกิดปีนี้ขอให้มีความสุขสมหวังอายุยืน
ครับผม
ในกระเป๋ามีตังการงานทุกอย่างสมหวังดังใจสิ่งประเสริฐใดๆในล่าขอจงเมตตาณที่นี้ขอให้คุ้มครองปกป้องเรื่อยไปขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยมีความสุขใจในทุกวัน
ค่อยๆเดี๋ยว
ครับ
เอ่ย Happy Birthday น้องคชารักจากพี่ทิพย์ขอบคุณครับ
โอ้มากครับโอ้
ขอบคุณครับ
พี่ทิพย์เคยให้แบบนี้มาก่อนแล้วตัวหนึ่งแต่เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนี่เป็นเวอร์ชัน
ใช่จะเป็นเวอร์ชันหนึ่ง
อ๋อเหรอ
2น่ารักมากขอบคุณครับแล้วนี่ก็เป็น
อันนี้ร่างโตเป็นแมช
แมส
Next Station ครับผม จองแดงเว้ย
ขอให้น้องคชาสมปรารถนาทุกอย่างสุขภาพแข็งแรงจากคุณจันทรา
อุ๊ย อุ๊ย
รับดีๆนะ
อุ๊ยซองแดงจริงนะเนี่ยเมื่อกี้ โอเค
หยอดตั้งแต่เสื้อไอ้สัส ขอบคุณนะครับผม
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ
เอาเงี้ย
คุณชดานิต
อุ้ยจดหมายโคตรน่ารักอ่ะ
ช่วงนี้โควิดระบาดดูแลตัวเองด้วยขอให้ประชาประสบความสำเร็จเป็นที่รักของแฟนคลับแบบนี้ตลอดไปเป็นจดหมายฉบับแรกขั้นแรกอยากจะขอมอบให้คชาหลังจากที่อาติดตามมานานไม่ได้ติดตามช่วงแรกไม่มีปัญหาครับคชาพัฒนาขึ้นมากรับคนไม่ผิดสำหรับ31ขวบของคชา
ครับผม ครับผม ครับผม
อายุเท่ากันเลยขอให้คชารักษาสุขภาพทำเพลงใหม่มาให้พวกเราฟังเป็นกำลังใจให้เสมอ31เหมือนกันยังเริ่มปวดหลังแล้วอ่ะคชาต้องใส่ใจแฟนคลับมา
ครับผม
ผมยังไม่ปวด นี่เป็นเสื้อ
เฮ้ยน่ารัก
ขอบคุณครับ
โอ้โห
อุ้ยอ c เซสซอรี่อีกแล้ว
เฮียชอบเลยเนี่ยผู้ชายกับดอกไม้
อุ้ยสวยเลยอ่ะ
สวยเลยสวยเลยต่างหูครับผม
ตู้หู
เสื้อ
ขอบคุณนะครับน่ารักมาก
ขอบคุณครับ
นะครับโอเคเป็น
เย้ ชิ้นต่อไปคุณณัฐมนการ You are older today than yesterday but younger than tomorrow.
ครับผม
Happy birthday.
ว้าว
โอเค สั้นๆได้ใจความ
ซา
ว้าวซาร่า
เกงขาสั้นเฮ้ย
คุณขาสั้น
ประเด็นคือเข้าชุด
เออเป็นเข้าชุดอุ้ย
อ๋อ ไปเที่ยวทะเลได้เลยนะ
จากคุณเจี๊ยบกันนิกา เป็นเหมือนนาฬิกา ใช่
ว้าวเฮ้ยสวยว่ะเฮ้ยต้องบอก
นี่ไง ใช่เดี๋ยวยังเห็นพุงอยู่เลย
ใช่ เฮ้ยแต่เจ๋งมากเลยนะ
ขอบคุณครับ น่ารักมาก ไปอยู่ในคอลเลกชัน
สุดยอด
จากคุณกิฟต์
เสื้อสวยเสื้อลายสวยมาก
เอซี่
โอ
Happy Birthday น้องคชา
้
มีความสุขมากๆ ขอให้เป็นกำลังใจให้ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจ ขอให้คิดสิ่งใดประสบความสำเร็จจะเป็นกำลังใจให้น้องเสมอ
ครับ
Happy Birthday คชา
เคส
อุ้ยสวย
เฮ้ยมันคือลายอะไรอ่ะ
ไม่รู้
แต่สวยอ่ะ
น่ารัก
โอเคครับ ชิ้นต่อไป จากัว Happy Birthday นะครับพี่คชาเป็นครั้งแรกที่ส่งของขวัญ
ครับ
มาให้ไม่ได้มากมาย แต่ตั้งใจร้อยให้ทุกเส้น
อู้
โอ้
ขอให้พี่มีความสุขสุขภาพแข็งแรงมีงานมีเงินเยอะๆ จะสนับสนุนผลงานต่อไป
ครับผม
ถ้าเหนื่อยเมื่อไหร่ให้รู้ว่าวิวเป็นกำลังใจให้
ขอบคุณครับ
ปลอวิวทำความสะอาดให้ทั้งก่อนแพ็คของหลังแพ็คของปลอดภัยหายห่วง
โอ้
น่าร
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากคัรับ
ก
ขอบคุณครับ
น่ารัก
อ๋อเขาทำเองเลยอ่ะ
ทำเองร้อยให้ทุกเส้น
อ๋อนี่ร้อยมา
อันนี้เล็กน่าจะข้อมือไหม
ข้อมือ
อันนี้ไว้อย่างนี้กังยังยังยัง
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้แหวนขอบคุณนะครับชิ้นต่อไปคุณวลิกาเป็นเสื้อ Happy Birthday to พี่คชาเราเห็นเสื้อตัวนี้แล้วคิดถึงพี่คชาเลยน่ารักมากเสื้อแบรนด์คุณแอปของคุณจีนเสื้อแบรนด์คุณจี
อ๋อเสื้อแบรนด์คุณจีน
น
อ๋อ
เหรอน่ารักอ่ะ
ว้าวสีสวยสีสวยมาก
เฮ้ยสวย
ขอบคุณนะครับคุณจีน
ขอบคุณนะ นะคุณจี
ขอบคุณนะครับน่ารักมากคุณเปรมปรี
สวยมากครับ
Happy Birthday to พี่คชาวันเกิดปีนี้น้องขออวยพรให้พี่มีความสุขรวยๆเฮงๆมีสุขภาพแข็งแรง
ครับผม
พี่แข็งแรงอยู่รอดพ้นไปด้วยกันในทุกซีซั่นนะเป็นกำลังใจและติดตามผลงานพี่อยู่เสมอสู้ๆ
ครับ
Love you ซุนซ่าขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
อ๋อต้องมาเรียงครับผม ผมน่าจะถูกใจ
นั่นคือ
ว้าว
ว้าว
อุ้ยน่ารักโคตร
แมว
อิทาจิ
เป็นแมวแบบนารูโตะอ่ะ
กาละ
โคตรน่ารักอ่ะ
เป็นแมวเนาะ
เออเป็นแบบแก๊งแมวนารูโตะ
เขาแบบเป็นแมว
ผู้ส่งกันจากเชียงใหม่
โอ้
โอ้มาไกลมาไกล
เป็น ว้าว
เชือกถักข้อมือสีแดงเสริมดวงเรียกทรัพย์รับความเฮงปัดเป่าอันตรายและโชคร้ายสร้อยเงินปกป้องการปกป้องพลัง
ครับ
แหวนใบมะกอกชัยชนะและความสำเร็จเสริมดวงว้าว
ว้าเป็นสายมูอีกแล้วเสริมดวง
สุขสันต์วันเกิดขอให้ปีนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
อ๋อ ครับ
โควิดไม่ได้ทำให้เจอพี่2 ปีแล้วคิดถึงหวังว่าจะได้เจอเร็วๆนี้
ว้าว
ฮิปโปเชียงใหม่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ฮ่าฮ่าอ๋อถุงผ้าจากราชา
อ๋อถุงผ้าเออน่ารักว่ะ
เฮ้ยลายนี้น่ารักน่ารักน่ารัก
เฮ้ยน่ารักอ่ะมันเป็นแบบถุงผ้าเล็กๆอ่ะ
เออใช่
นะครับโอ้
นี่แล้วก็อันนี้มาคู่กันนี้อันนี้ไฮไลท์
ขอบคุณนะครับนี่
ขอบคุณนะครับ
เชือกแดงใบ
เอ้ยอะไรแหวนเหรอ
แหวนใบมะกอกที่บอก แล้วก็นี่มี
สวยมาก
สร้อยขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
โอเคครับโอ้ขอบคุณครับ
ชิ้นนี้จากคุณสราลี
เฮ้ย
ชัดหูแคของขวัญสำหรับชายหัวร้อนวัย 31แล้วโว้ยคชาเป็นหนุ่มแล้ว <laughs> คงเป็นชื่ออัลบั้มต่อไป นี่เราตามเธอมา 10 ปี ถ้าเป็น 30% ของชีวิตเธอแล้วเนี่ย ขอให้แข็งแรงเป็นเฮอร์คิวลิสที่สดใสมุ่งมั่น และเป็นตัวของตัวเองได้แม้จะแก่ลงอีกสักกี่ปี
ครับ
ส่วนของขวัญเห็นว่าช่วงนี้หัวร้อนบ่อยเลยเอานวัตกรรมกันร้อนมาให้
แข็งเย็น
อยากรู้เลย
อันที่เขียนว่า 31 going มันล้อกับเพลง 16 going and 17 thousand music เธอเคยฟังไหมเดี๋ยวผมไปลองฟังน่าจะเหมาะกับเธอ
ครับ ครับผม
ไม่ผิดหวังจริงๆผมแค่เขียนจดหมาย
จัดไป
Read card boy in the house
กรีดการ์ดบอยชอบ
คืออะไรอ่ะกรีดการ์ดแบบ
กับชื่อกัน
เด็กกรีดการ์ดอะ
Grease Gas Boy in the house
Boy in the house ขอบคุณนะครับ เรื่องหัวร้อนไม่ต้องห่วงครับ ผมจะพยายามใจเย็นลง เห็นเธอบอกไม่เคยอ่านฟักเลยเอาเล่มนี้มาให้
อืม
เหมาะกับช่วงบัตรสมนี้ที่สุดแล้ว
เฮ้ยสวยครับสวย
ขอบคุณครับคุณแคร์ขอบคุณมากๆ
ครับผม
เดี๋ยวมีเวลาผมไปตามอ่าน
มาชิ้นต่อไป
ของพี่เจี๊ยบกันนิกาเหมือนนี่จะกล่องที่3เนี่ย
พี่เก็บเรียบด่วน
เขาจะ
อ๋อกล่องเพลงที่พี่เจี๊ยบบอก
อ๋อโอเค
เทียนมันคือเทียนไม่ใช่
Happy Birthday
หอมอีกแล้ว
music box
ไม่ใช่ Music Box เหรอ Happy Birthday to คชานนทนันท์ชลีประเดช Happy Go Lucky and Healthy Love from เจี๊ยบกันนิกา ขอบคุณพี่เจี๊ยบครับคุณน่าอย่าโยนเลยนะคะสงสารของอยู่ข้างในบ้าง
โอ้
คุณมุกมิกเจอบ่อยๆ
เมื่อวานเพิ่ง donate ให้เคนเพราะเคนเน็ตกระตุก จำได้เลย
เฮ้ย
earphone clip สายสวยจัด สวัสดีนะคุณสุขสันต์วันเกิดนะคุณนนทนันท์ขอให้คุณนนทนันท์มีความสุขแคล้วคลาดปลอดภัยสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาเป็นกำลังใจให้เสมอ
ครับ
ติดตามผลงานของคุณนนทนันท์ต่อไปมุกมิกไรเดอร์
โอ้
โอเค
เอาไว้ใส่กุญแจ
กุญแจได้
อุ้ยกระเป๋าใส่กุญแจ
ได้ด้วย ใส่เหรียญ
ใส่หน้ามึง
อ๋อ มันใช้คู่กันมากับสายหนัง
หนังเรื่องอะไรเนี่ย
Lord of the Rings
โอ้โหยาวผมคิดไหม
คิดทันด้วยประเด็นนี่ไงอุ้ยน่ารัก
โอเค
ขอบคุณครับ
คุณออนจิรา
มาชิ้นต่อไป
เฮ้ยชื่อคุณอีกแล้วอุ้ยนี่น่ารักโคตรใส่ stream ได้เลย
แป๊บนึง กันหนาวได้เลย
เออ เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
ไก่กา
อะไร อุ้ยอันนี้สวย
เฮ้ยสวยว่ะใส่ไปเที่ยว
ใช่สิ
ใช่
ขอบคุณนะครับ ปิดบังความหัวร้อนได้ 20%
ได้ครับ
น้องสต็อป คุณพิพิสา
ฮะโอ้
อันนี้กล่องที่3แล้ว
3
ว้าวเสื้อโยดา
Happy Birthday ค่ะ พี่คชา สุขสันต์วันเกิดค่ะ มีความสุขมากสุขภาพแข็งแรง ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ
ชื่อถูก
เข้ามาในชีวิตเร็กซี่
อ๋อเป็นแบบเดียวกันเหรอแต่เป็นคนละตัวเอ้ยน่ารักอ่ะ
อ๋อ
เร็กซี่ ขอบคุณครับ
ต่อไปเป็นกล่องเบิ้มแล้วนะเราเหลือ3กล่องสุดท้าย
เอาด้านนี้นะ คุณสุริพร พี่โอเอ
สวัสดีครับพี่โอเอกครับ
สิ่งแรกที่เราเห็นเลยนะฮะ เปิดกล่องมาคือขอบคุณมากครับ
เฮ้ย
ได้จิ้งจอกด้วย
เฮ้ย แมส
ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ทำให้โลกนี้มีคชาความพี่โอเอ
ใจเย็นใจเย็น
ขอให้ทุกวันของเธอเป็นวันที่ดี สดใสและมีความสุข
อุ้ยการ์ดน่ารักมาก
ดูการ์ดดูการ์ดครับดูการ์ด
รามบาบาม
เค้ก
เอ้ย
กินอะไรเนี่ย
ข้าวเหนียว
วิถีชีวิตเรียบง่ายสไตล์ญี่ปุ่น อิคิไก รู้ว่าชอบเอาไปหนึ่งเล่ม
อากิไก
ลูฟี่ไปยึดมาส
อ๋อ
ด้านหลัง
เคยเห็นที่มันไว้ดึงแมสอ่ะ
หุย
อุ้ย
โห
อะไรอ่ะฮิปโป
โอ้
โอ้โหยางรัดผม
โอ้แถมยางมัดผมมาด้วย
รู้แหละว่าช่วงนี้ผมยาว
อุ้ยน่ารักมากอ่ะ ไม่ใช่ เนี่ยครับ
ไว้ใส่กุญแจ
น่ารักมากอ่ะเนี่ยน้องเป็นฮิปโปอ้าปาก
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับพี่โอเอ
โอเค อีกหนึ่งกล่องฟังคิว
กล่องเบิ่มเบิ่มอีกหนึ่งกล่อง
เบิ่มรู้เรื่อง
เฮ้ย
ว้าว
ใจเย็นใจเย็นหนุ่ม
อู้หู ยิงมา
โอเคเรามีโต๊ะไว้ใช้งานเพิ่มหนึ่งตัวพร้อมหน้ากากฮบด Happy Birthday มีความสุขกับทุกอย่างที่กำลังทำนะดูแลสุขภาพด้วยไม่เจ็บไม่ป่วยจากแบตเตอรี่กระชาบิ๊บบิ๊บวับวับขอบคุณนะครับ
ว้าวขอบคุณนะครับ
เย่และ
ชิ้นสุดท้ายท้ายสุด
ชิ้นสุดท้าย
ไม่ต้องแกะเพราะมาอย่างนี้เลย
แบบไม่ต้องแกะ
PS5 จะพูดอะไรดีอะ
มันคือของขวัญ
นะฮะ
ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับผม
อันนี้ก็เป็นพวกแบบที่ตั้ง
มันยังสวยเราเตอร์นี่ซื้อมาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ต้องบอกแม่อย่างเงี้ย
ต้องบอกแม่ว่าซื้อเราเตอร์ใหม่
โอ้โห
สวยโคตร
ขอบคุณนะครับสำหรับชิ้นนี้พวกเราบราเธอร์จะได้ไปเล่นด้วยกัน
ใช่
ยอดครับโอ้
ว้าว
เป็นชิ้นปิดที่สวยงาม
ขอบคุณครับ
โอ
โอ้ใน้ที่สุดนะครับเราก็แกะของขวัญที่ทุกคนมอบให้มาในวันเกิดปีนี้จนหมดครับก่อนอื่นเลยผมขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสำหรับทุกการ์ดทุกคำอวยพรที่มอบมาให้นะครับ
คือเยอะมากนะฮะการ์ดที่ทุกคนตั้งใจเขียนนะฮะแล้วแบบ
เราจะ ใช่เราจะเก็บไว้อย่างดี
ผมรู้แล้วแบบทุกคนแบบ
เราเก็บไว้เราเก็บมีกล่องเก็บการ์ดอยู่
นะครับ
นะฮะก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสำหรับของขวัญทุกชิ้นการ์ดทุกใบแล้วก็ทุกๆคำอวยพรนะครับก็ขอให้คำอวยพรทุกๆคำนะที่ทุกคนมอบให้กลับไปหาทุกๆคนด้วยครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับ กลับคืน ได้ครับ ครับ
มีเงินใช้ไม่ขาดมือมีความสุขนะครับผม
นะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับที่ดูช่องเราหรือว่าทุกคนที่กำลังจะเข้ามาดูใหม่ขอให้แบบมีแต่สิ่งดีๆเนาะไม่ใช่แค่แบบเป็นวันเกิดเฮียแล้วแบบจะมีสิ่งดีของทุกคนเนี่ยทุกคนที่อยู่รอบข้างเรามีแต่สิ่งดีเข้ามาด้วยนะครับสุดยอดเลยสุด
ใช่ ใช่ครับผมแล้วก็ฝากติดตามคชาบราเธอร์ต่อไปนานๆนะครับ
ยอด นะครับผมนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งที่เราขาดไม่ได้เลยคือก่อนหน้านั้นจะมีเค้กมาด้วยนะครับคือจะมีพี่ๆแฟนคลับส่งเค้กมาให้เราทานมาให้เราเป่ากันโอ้
ครับ มีหลายก้อนเลย
ห้าหกก้อนอ่ะ
มัน จะมีบางก้อนที่มาช่วงที่เราไลฟ์พอดีเราก็เลยเอาเข้าไลฟ์ด้วยก็เป็น2ใน
ใช่
ครับ
อีกหลายๆก้อนที่ได้มานะครับต้องขอบคุณมากเลย
ถูกครับ ยังไงขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่ส่งเค้กมานะครับรวม
ใช่ครับ
ครับผม
ถึงของขวัญที่อยู่ด้านหน้าและด้านหลังของเราทั้งหมดเลยนะครับผม
ใช่ครับยังไงก็
ยังไงขอบคุณมาก
ฝากติดตามคชาบราเธอร์ไปนานๆนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับกับคชาบราเธอร์ครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
ครับ วันนี้คชาบราเธอร์ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ดีครับ
ขอบคุณนะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ